อาจารย์ ไม่ต้องฆ่าหรอก
เดี๋ยวจะอาจารย์ จะปลุกเสกคาถาเพื่อมันพูดโกหกกับอาจารย์ก็ได้
ครับ
หมอนี่อาจจะเล่นลิ้น
เดี๋ยวข้าจะบอกความจริง ทั้งหมดเจ้าปล่อยข้าก่อน
พูดมา พูดมา
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับวันนี้ผมเดินทางมากับเจ้าเปียกนะ เดี๋ยววันนี้เจ้าเปียกจะพาไปทำอะไรนะพาไปหาใครเอ่ย
วันนี้เนี่ยเปียกจะพาป๊าป๊าไปหาอาจารย์เปียก
ไปหาอาจารย์ของเจ้าเปียกนะครับผมไม่รู้ว่าใบหน้าเป็นยังไง น้องบอกว่าจะพาผมไปทำความรู้จัก ซึ่งผมอยู่ที่นี่มานานละผมยังไม่เคยเห็น อ่าเขาน่าจะเพิ่งกลับมาจากที่ใดสักที่นะครับนะซึ่งเจ้าเปียกจะพาผมไปรู้จัก น่าจะเป็นคนดีนะครับเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงเจ้าเปียกไม่พาผมไปรู้จักหรอกนะครับแล้วก็อีกอย่างน่าจะเป็นคนที่มีวิชาพอตัวเลยนะเจ้าเปียกถึงได้พาผมมารู้จัก เดี๋ยววันนี้เราเดินทางมาสองคนเท่านั้นนะเขาอยู่ไกลไหมจากตรงนี้
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะป๊าป๊า
อ๋อไม่ไกลทุกคน ก็เราอยู่จากบ้านเดินทางมาไกลแล้วแต่ว่าอยู่จากตรงนี้เจ้าเปียกบอกไม่ไกลแล้ว เอาล่ะทุกคนพร้อมแล้ว เราเดินทางไปหาอาจารย์หรือว่าผู้ทรงศีลของเจ้าเปียกกัน
ไป
เลยครับผม แล้วเขากลับมาจากที่นี่ทำไมอ่ะ
เอออาจารย์ของเปียกเขาไปไอ้นี่มาป๊าป๊า
ไปไหนอ่ะ
ไปจำศีลมา
จำศีล
ใช่ครับ
อ๋อไปจำศีลแล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่
ใช่
แต่ว่าไม่เคยรู้จักเลยนะ เปียกรู้จักนานยัง
ก็นานแล้วครับป๊าป๊า
อ๋อรู้จักนานแล้ว
เราไม่ค่อยได้เห็นกัน
อ๋อรู้จักนานแล้วแต่ไม่ค่อยได้เห็นกัน
นะครับ
จะเห็นเจ้าเปียกบ่อยหน่อยนะเห็นทุกคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับเรื่องเจ้าเปียกทำไมไม่ค่อยอัพคลิปให้เห็นเจ้าเปียก เนี่ยแหละทุกคนเจ้าเปียกว่างก็มาแล้วนะครับผมพามาให้เห็นบ่อยๆแล้วนะครับช่วงนี้
อาจารย์เปียกเขาก็แก่แล้วอะป๊าป๊า
ใช่เหรออายุ
หัวเขาขาวหมดเลยป๊าป๊า
อยากเห็นแล้วดิ
อาจารย์ อาจารย์ครับ
โอ้ทุกคน
เปียกมาแล้ว
ใครวะ มันได้เสียง
โอ้ยไงป๊าป๊า
ไหนอ่ะ
ไหน โอ้นั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
หาวิธีจัดการป่าอยู่
อะไรนะคะ
หากำลังถ่ายมาไปเลย
โอ้ ทรงอย่างเท่เลยครับทุกคน ดูดิ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ แล้วเขามาทำอะไรอ่ะเปียก
เนาะ สุดท้ายแล้ว มา เขาพูด
เดี๋ยวเราไปฟังเดี๋ยวเราไปฟัง
สวัสดีครับนะ
เออเป็นใครวะไอ้หนูมาจากไหนเนี่ยฮะ
อยู่ผมอยู่หมู่บ้านข้างหน้านู่นครับ
หมู่บ้านข้างหน้าเหรอ
ไกลอยู่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออเออ มีธุระอะไรหรือเปล่าเปียกเอ้ย
ก็ก็คนนี้ไงป๊าป๊าเอ้ยคนนี้ไงอาจารย์ที่เปียกจะพามาแนะนำ
คนนี้เหรอ
ใช่ครับ
หน้าตายังหนุ่มอยู่เลยเป็นพ่อของมึงได้ยังไงวะ
ใช่ปะ โอ้ก็พ่อกับเปียกหลอก อาจารย์สู้ไม่ได้หรอก
มึงจะเอาเดี๋ยวความรออย่างเดียวไม่ได้นะไอ้เปียกเอ้ย
เออท่านมาทำอะไรที่นี่ครับ
ตอนนี้กูกำลังหาวิธีจัดการกับพวกโจรป่าอยู่
อ๋อดักจับโจรป่าครับ
อืม
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาจะกลับมาทางนี้
รู้ดิ ติดตามมันมานานแล้วหาวิธีอยู่ เดี๋ยวมันจะต้องโผล่มาเส้นนี้แหละ เชื่อกู
อ๋อแล้วมันก็มีทางเดียวด้วยตรงนี้
มันมันใช่ไปขโมยวัวกินใช่ไหม
เออ จะจัดการมันให้หลับจำไว้สักหน่อย
อ๋อมันชอบไปขโมยวัว
ใช่ป๊าป๊า
เขาก็เลยดักเป็นวัวของใครอ่ะวัวของคนอื่นเหรอ
วัว วัว วัวของชาวบ้านอะป๊าป๊า
มันนี่แสบมากเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้แหละ กูนี่จัดการให้กับชาวบ้านเอง มีอาวุธป้องกันตัวอะไรกันแล้วหรือยังฮะ
ไม่
กูดูแลคนไม่ได้ทุกคนหรอกนะ
ก็
มีกี่คนนะโจร
มันไม่คนเดียว มันก็เก่งเอาเรื่องอยู่นะพวกมึงจะไหวเหรอ
ไอ้ผมมารู้จัก
เปียกน่าจะเก่งขึ้นเยอะละมั้ง
ผมมารู้จักท่านเฉยๆวันนี้ผมไม่ได้คิดว่าจะมาจับโจรอะไรหรอกแต่ท่านท่านท่านจะมาจับให้ผมดูเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้จับให้มึงดูหรอกจะจับเลย จะสั่งสอนมันหน่อย
อ๋อ
มันนี่ทำกับคนอื่นไว้เยอะ
แล้วท่านทำอะไรอยู่เนี่ย
จะเอาเสียบคอมันไงเพลอมันต่อต้านกู
ระดับอาจารย์นี่ยังต้องใช้อาวุธอีกเหรอ
กูไม่ประมาทหรอก คนที่ประมาทมีแต่ตายโง่ๆทั้งนั้นแหละ
เปียกไม่ประมาทไอ้เปียกประมาท
เจ๊ประมาทเบี้ยก็จะตายโง่เอาไง
เปียกไม่ตาย เพราะว่าเปียกมีวิชา
คนเรามีวิชา ไม่ใช่ว่าจะมี ไม่มีวันผ่านเหมือนกันนะไอ้เปียกเอ้ย
แต่เปียกวิ่งไวกว่าไงอาจารย์
จำที่อาจารย์สอนไม่ได้แล้วเหรอ
จำได้ครับ
อย่าจิบต้องเจียมตัวไว้อย่า ดูถูกคนอื่นเด็ดขาด
ยังไม่เคยดูถูกใครเลยครับ
เออ แต่ถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยจัดการเองเนี่ยทำชิวๆนะ อาจารย์รู้แก้วเองถูกอย่าง
จริงหรือเปล่าอาจารย์
ไม่ว่าเองคิดอะไรอาจารย์ก็รู้หมดแล้ว
อาจารย์ เป็นป๊าป๊าของเปี๊ยกเก่งมากเลยนะ
เออเก่งก็ดีแล้วไง
เฮ้ย ผมไม่เก่งผม ธรรมดาผม
เดี๋ยวจะลงอาคมกับไม้นี้ด้วย มึงคอยดู มันจะกล้าต่อต้านอะไรเราอีก
โห ท่านอายุเท่าไหร่ครับขออนุญาตครับ
แปดสิบเอง
ไปเรื่อยละ
หัวงอกแล้วป๊าป๊า
สี่ห้าผมก็ยังเชื่อนะ ยังหนุ่มอยู่เลย ดูร่างกายยังหนุ่มอยู่เลย ท่านบอกผมดีๆเถอะ
ว่าเหรอ สี่สิบห้าเนี่ยแหละ
เฮ้ยแมนจัด ตอนแรกเขาหลอกหลอกผมนะทุกคนดูครับร่างกายยังหนุ่มเลยครับ ถ้าแปดสิบผมไม่เชื่อนะครับ แต่หนุ่มมากอ๋อสี่สิบห้าใช่ไหมครับท่าน
อืม แต่ มีเรื่องให้กลุ้มใจเยอะผมไม่งอกเอาไง
กุ้มใจเรื่องอะไรครับ
หลายๆอย่าง คิดนู่นคิดนี่มันก็ ผมก็เลยเริ่มชราขึ้นไป เขาเรียกว่าแก่ก่อนวัยอันควร
อืม ผมเห็นคนอายุสี่สิบห้าสิบเขาก็ผมขาวทั้งนั้นแหละ
ใช่เหรอ
ท่าน ใช่ครับปกติครับ
นึกว่าข้าเป็นกันแค่คนเดียวไง
ไม่ใช่ครับเป็นเงินเป็นเงินเยอะครับไม่ใช่แค่ท่านหรอก
นึกว่าแกแค่คนเดียวสี่สิบห้าเอง
โหรอยสัก
อาจารย์
รอยสักเท่มากเลย สักมาสิบเป็นสิบสิบปีแล้วที่ท่าน
จากตั้งแต่ที่ข้าเรียนวิชาครั้งแรกนี่แหละ
อ๋อเอาเขาเป็นแบบรอยสักที่แบบไม่ใช่รอยสักสักสวยนะเป็นรอยสักที่มีอาคมเหรอ
นี่คุณยักษ์ ตาเกี่ยวพวกยักษ์นั่นแหละ
อืม
เมื่อไหร่มันจะมาครับอาจารย์
ถึงเวลานี่มันโผล่มาเองไม่ต้องกลัวหรอก
อาจารย์จะเอาไหวเหรอ
รอดูอาจารย์ก็พอ เอ็งนี่ดูถูกอาจารย์นะ
ครับ อาจารย์ครับ
เรามาเรามาแอบกันดีไหม
เออ
เขาจะยืนคุยอย่างนี้มันไม่กล้ามาหรอก
ต้องหาที่แอบเอาเปียกเลย
ไปขึ้นไปแอบข้างบนกันเปียก
ไหน
ท่าน
อาจารย์ขอโทษตอบพอหน่อยดิอาเปียกเลย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ท่านขึ้นไปรอข้างบนเลยครับ โอ้ท่านรูปร่างเท่จริงๆเลยครับ
เปียกอ้าวผมอยู่ซ้าย
ครับ
เขาแอบตรงนี้เหรอท่าน
แล้วไม่ได้ต้องผ่านมาข้างหลังนี่
แอบตรงนี้เลยทุกคนไปเข้าไปแอบกัน
อ้าวไอ้เปียกเลย ให้พ่อของเองไปซะ
เบียกนั่งนั่นแหละนั่งแหละ
อาจารย์เองนี่ แค่นี้ก็พอแล้ว
แอบมันแอบมันเบียกนั่งนั่งลง
เอาไว้นะ
น้าได้ยินเสียงไหม
เดี๋ยวเงียบๆไว้
งั้นมันก็ไม่มา ตามที่ข้าคิดเอาไว้ ในบริกรรมคาถากับหมานี่แล้ว ได้ยินเสียงคนไหม
ได้ยิน
อีกสักครู่มันจะมาถึงแล้ว ระวังตัวเขาไว้ล่ะ ไอ้หนุ่มนั่นมีอา มีอาวุธอะไรแล้วหรือยังฮะ
มีครับในกระเป๋ามีแล้ว
พกมาได้เลยหยิบออกมา
ไม่เป็นไรฮะ
กลัวช่วยอะไรมึงไม่ได้ไง
อ๋อไม่เป็นไรผมเอาตัวรอดได้ครับผมว่าหนีไวอยู่
อาจารย์
อะไรฮะ
อาจารย์พามา
แกเงียบ
มาแล้ว
ใจเย็นๆเอาไว้ ใจเย็นๆกันเอาไว้
มันมันจะมาแล้วท่านผู้ชม
เงียบไอ้เกีย
มันกลับมาทางนี้ทุกวันนะครับเห็นอาจารย์เขาบอกนะครับ เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นไรวะ เฮ้ยอยู่ๆทำไมเขานอนลงอะ
ข้าใช้มนต์คาถาของข้าไง
ทุกคนเจอแล้ว อยู่ๆตื่นมานอนลงเองอะบีบคอตัวเองด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวมันบีบคอตัวเองได้ไงอะ
อืม อ่า มึงก็มาจนได้ในโจรแม่งู
มึงไป ไปกูดู
วัวอยู่ไหนฮะ วัวชาวบ้านอยู่ไหน
กูไม่รู้
อืม วัวชาวบ้านอยู่ไหน
กูไม่รู้
ถามอีกครั้งหนึ่ง มึงไม่ถามมันจะผลักคอมึงตายนะ
กูยอมแล้
นะ
ว
วัวชาวบ้านอยู่ไหน
ง่วงเมื่อ
ถามว่าวัวอยู่ไหนฮะ
กูยอมแล้ว กูยอมบอกแล้ว
ทำไมมึงต้องทำอย่างนี้ กูติดตามมึงมาหลายวันแล้วนะ ไอ้เปียกเอ้ยเอามีดมาดิ
พวกมันหักหลังกู
พวกไหนอีกฮะ
มันเอาวัวไปขายกันหมดแล้ว
แล้วพวกมึงอยู่ไหนฮะ พวกมึงอยู่ไหนอีก บอกไหม มึงจะบอกกูไหมฮะ
พวกมันหนีไปทางป่าทิศตะวันตก
ป่าทิศตะวันตก ไปทางไหนวะไอ้เปียก
ไม่รู้
ไอ้หนุ่ม ป่าทิศตะวันตกไปทางไหนวะ
โน่นครับ
วันมุ่งหน้าไปขายวัวให้กับพวกชาวพ่อค้าพม่า
หาพามา
ทางชายแดน
พวกของมึงมันเหี้ยจริงๆ เหี้ยมันมึง อืม ตอนมึงคิด ตอนมึงทำมึงไม่คิด ตอนนี้มึงโดนหักหลัง ตามมึงมาหลายวันแล้วมึงรู้ไหมฮะ ไง เอาไงดีให้เพียก ให้อาจารย์ข้าทิ้งเลยไหมหรือจะเอาไงดี
จับมันไว้อาจารย์ ไม่ต้องฆ่าหรอก
เดี๋ยวจะอาจารย์ จะปลุกเสกคาถาเพื่อมันพูดโกหกกับอาจารย์ก็ได้
ครับ
หมอนี่อาจจะเล่นลิ้น
เดี๋ยวข้าจะบอกความจริงทั้งหมดเจ้าปล่อยข้าก่อน
พูดมา พูดมา พูดมาเลย มีความในใจอะไรก็พูดมาให้หมด พูดมา พูดมา พูดมาฮะ
เจ้าทำอะไรข้า
ปวดสมองไหมฮะ ปวดไหม ปวดไหม ถ้ามึงพูดความจริงทุกอย่าง กูจะละเว้นมึงและกูจะปล่อยชีวิตมึงไป พูดมาฮะ อุ้ม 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 พูดมา มันนิ่งไปอีกแล้ว ทุกทีเลยเวลากูของคืนจะเป็นอย่างนี้
มันน่าจะทนของไม่ได้อาจารย์
อืมเดี๋ยวรอมันตื่นก่อน ใช้ของหนักที่ใดไอ้พวกนี้ ร่วงมันทุกทีเลย น่าเบื่อจริงๆเว้ย
แดดออกประมาณ อากาศก็เริ่มเย็นลงมาเรื่อยๆ
ไอ้เปียกเอ้ย เฝ้ามันก่อนนะอาจารย์มันรอมันตั้งแต่เช้าแล้ว
เห็นเปียกเล่าว่าท่านเวลาพวกไอ้พวกนี้มันหนีแล้วท่านไม่ต้องอะไรเลยไม่ใช่เหรอ
อืมใช้แค่จิตอย่างเดียวก็ สามารถจัดการพวกมันได้เหมือนกันแล้ว
ทุกทุกอย่างเลยเห็นเปียกเล่าว่าท่านตามอะไรไวมากแบบว่าท่านตอนแรกเห็นท่านอยู่ แล้วท่านแบบอยู่ๆท่านไปอยู่นู่นแล้ว
มันไม่ขนาดนั้นหรอก ข้าก็ ข้าก็เหมือนเองนั่นแหละเหมือนคนคนทั่วไป
โอ้ยผมไม่มีอะไรเลยผม
อาจารย์
ไอ้นายเปียกเอ้ย
อาจารย์อย่าทำตัวสิ
อาจารย์เรื่องทำอะไรถึงมา ถ้าอาจารย์เก่งจริง
มันก็บอกแล้วนะว่าพวกมันอยู่ไหน
อืม
ก็ดีอยู่นะ
ตามตัวไปถูกก็ ข้าเนี่ย ได้ยินเสียงใคร พวกมันหรือเปล่าเนี่ย
อืมผมก็ได้ยินนะเสียงคุยกัน
เฮ้ย ตื่นได้แล้ว
อากาศก็ร้อนมากเลยทุกคน
ตื่นแล้ว
มึงเป็นอะไรของมึง กูยังไม่ได้ทำอะไร อะไรเลยฮะ
อย่าตุกติกนะ เห็นไหมอะไร จิ้มเลย
เจ้าเป็นใคร
เป็นคนลา อาจารย์ถามมาเลยอาจารย์จะถามอะไร
ลุกขึ้นมาก่อน
อากาศร้อนมากครับท่านผู้ชม
โอ้หลังจังเลย
มันจะหนีนะ
ไม่ต้อง เปียกปล่อยมัน เดี๋ยวมันจะไม่มีแรงจูงใจพูดความจริงทุกอย่าง เปียกมานี่แล้ว เดี๋ยวมันจะกลัวเองเอาไป อ้าว เองจะมีอะไรกับพูดมาอย่าให้ข้าได้ใช้ขั้นสูงสุดอีกครั้งนี้ รอบนี้ มึงได้ตายจริงๆแน่กูจะบอกให้นะ
แต่ว่าถ้าเรายัง ปล่อยมันก็ยังดีนะเผื่อว่าเราอาจจะได้ไปรู้ว่ามีใครทำเรื่องราวแบบนี้บ้าง พอได้ตัวมันคนเดียวก็ไม่คุ้ม
ข้าไม่ฆ่าหรอกเดี๋ยวจะให้มันเป็นคนนำทางเองด้วยแหละ อ้าวจะทำอะไรก็ได้ทำ กูรอมึงอยู่นะ มึงอย่ามาโยกเยก เดี๋ยวมึงหัวมึงจะได้สะบัดเอา
ข้าบอกความจริงไปทางบนแล้ว
มันยังไม่พอ แค่นี้กูยังไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลย
วิ่งไปละ
นี่แล้วอาจารย์
เปียกเอ้ย
ครับ
ไม่ต้องตาม
โอ้เปียกลืมเลย
เดี๋ยวอาจารย์จะไปหามันเอง
อาจารย์บอกไม่ต้องตามนะครับจะไปหาเอง ไม่รู้จะไปหายังไงนะครับวิ่งไปไกลมากแล้ว
ข้าจะบอกให้ ถ้ามึงอยากได้วัวคืน มึงก็ไปตามเอาซะ
นี่เลยนี่เลย
แต่ว่าถ้ามึงตามไปกูก็ไม่รับประกันความปลอดภัยของพวกมึง
มึงนี่ให้รอดเลยนะที่สุดนะ
ยังไงพวกมึงก็ต้องตาย
เฮ้ย
นี่
โอเคทุกคน
นี่ให้ตายนะครับ
ไม่ต้องห่วง
ไม่รู้ว่าจะทำไงต่อนะครับทุกคน
พวกมึงไม่รอดสักตัวแน่
เดี๋ยวเราติดตามกัน
เดี๋ยวเปียกตามไป